ช่วงบ่ายของวันทำงานค่อนข้างวุ่นวายกว่าปกติ เมื่ออยู่ๆ เอริกาก็มีอาการเวียนศีรษะ เดือดร้อนนิชาดาและอลินดาต้องรีบปฐมพยาบาลเป็นการเร่งด่วน ไอรินบอกแล้วว่าให้คุณแม่พักผ่อนอยู่บ้าน ทำไมดื้อจังล่ะคะ อลินดาบ่นเสียงอ่อน พลางใช้สมุดเล่มบางๆ พัดโบกลมให้ผู้เป็นมารดา ซึ่งตอนนี้กำลังนั่งสูดยาดมอยู่ที่โซฟาภายในห้องทำงาน เมื่อเช้าก็ยังดีๆอยู่แท้ๆ แต่พออายุมากขึ้น ร่างกายคงเริ่มทรุดโทรมไปตามวัย บทจะเจ็บป่วยขึ้นมา ก็เป็นมันเฉยๆเสียอย่างนั้น แม่ก็แค่เหนื่อยง่ายตามประสาคนแก่เท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อย พักเดี๋ยวเดียวก็หายแล้ว เอริกาอธิบาย เธอไม่มีโรคประจำตัว แต่สองสามวันนี้กลับนอนหลับไม่ค่อยสนิท พอออกมาทำงานจึงรู้สึกเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่รู้ล่ะค่ะ คุณแม่ก็รู้ว่าไอรินเป็นห่วง เพราะงั้นต้องพักผ่อนให้เยอะๆสิคะ หรือถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องไปหาหมอค่ะ เดี๋ยวไอรินจะพาไปเอง ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยเลยก็ได้ นั่นสิพี่เอ๋ย นายก็เป็นห่วงพี่เหมือนกันนะ ถ้าไม่โอเคก็ไปให้หมอเช็คสักหน่อย นิชาดาที่นั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง เห็นดีเห็นงามกับลูกสาว การเห็นคู่ชีวิตป่วยไข้ ไม่ใช่สิ่งที่พึงปรารถนาสักนิด มามีก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีพร้อมคุณแม่เลย อ้าว มามีด้วยเหรอ ตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่เลยนะ แบกคุณแม่ขึ้นหลังได้สบายเลย ไม่ต้องเลยค่ะ ถึงมามีจะอายุน้อยกว่าคุณแม่ แต่ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ เพราะงั้นต้องไปตรวจด้วย ไอรินเป็นห่วง พอถูกลูกสาวบ่นแกมดุ เอริกาและนิชาดาก็ยิ้มเจือน พออายุมากขึ้น ก็กลายเป็นโรคกลัวหมอ กลัวโรงพยาบาลไปโดยอัตโนมัติ แก้อย่างไรก็ไม่หาย อลินดาขอให้มารดาทั้งสองเดินทางกลับบ้านก่อน เพื่อไปพักผ่อน แต่เอริกายืนยันว่าตนไม่ได้เป็นอะไรมาก และดึงดันอยู่ต่อจนถึงช่วงเวลาปกติที่เคยกลับ แม้จะเป็นห่วง แต่อลินดาก็ไม่อยากบังคับอะไรนัก จึงกำชับให้มารดาทานข้าวเย็นและเข้านอนก่อนเลย โดยตนจะทำงานส่วนที่เหลือต่อเอง เสียงแจ้งเตือนข้อความเข้าดังขึ้น ขณะที่อลินดากำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องเพลินๆ พอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู และพบว่าเป็นข้อความจากเพื่อนในวัยเด็ก พลันริมฝีปากก็คลี่ยิ้มออกมา อยู่ที่ร้านหรือเปล่า ถ้าเลิกงานแล้วต้นข้าวจะเข้าไปหา อยู่ ต้นข้าวคิดถึงไอรินใช่ไหม ถ้าใช่ก็แวะมาเลย โอ๊ย งั้นไม่ไปแล้ว อธิตาตอบกลับมาด้วยตัวอักษร แต่คนอ่านรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงขู่ลอดออกมาด้วย จึงแกล้งส่งข้อความยียวนไปให้อีกหลายประโยค พอโดนด่าสมใจ ถึงได้ยอมแพ้ และรับปากว่าจะรออย่างใจจดใจจ่อ ก่อนจะออกไปช่วยพนักงานทำงานด้านนอก น้องไอริน คุณเอยโอเคดีแล้วเหรอคะ เพียงขวัญรีบกุลีกุจอเข้ามาคุยด้วย ถึงจะสอบถามเอริกาโดยตรงไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ผู้เป็นเจ้าของร้านก็ยืนยันหนักแน่นว่าตนสบายดี ทั้งที่สีหน้าให้ความรู้สึกตรงกันข้าม โอเคดีแล้วค่ะ เห็นว่าเหนื่อยง่ายตามประสาคนแก่เฉยๆ ถ้างั้นพี่ก็โล่งอกค่ะ ถามคุณเขาก็บอกว่าสบายดีท่าเดียวเลย คุณแม่ก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะพี่ขวัญ ไม่ต้องกังวลนะคะ อลินดาตอบยิ้มยิ้ม ก่อนจะลงนั่งด้านหลังเคาน์เตอร์ ซึ่งมีมัดหมี่และปิงปองนั่งอยู่ก่อน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้ว อีกแค่ไม่กี่นาที คนที่เฝ้ารออยู่คงเดินทางมาถึง พี่ไอรินจีบพี่ต้นข้าวไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย ช่วงนี้ยายคุณมุกยิ่งมารุงรังบ่อยๆด้วย ถ้ายังจีบไม่ติดพี่ต้องเร่งแล้วนะคะ หรือมีอะไรให้ปิงช่วยก็บอกมาได้เลย ปิงปองเอ่ยถามความคืบหน้า คราวก่อนตอนที่คุยเรื่องนี้ อลินดาเหมือนจะขอร้องให้เธอช่วยทำอะไรบางอย่าง แต่ถูกเอริกาขัดจังหวะเสียก่อน ซึ่งหลังจากวันนั้นก็ยังไม่มีโอกาสพูดคุยเรื่องนี้ต่อเสียที พี่ก็จีบอยู่ทุกวัน ถือคติด้านได้อายอดน่ะ แล้วยายคุณมุกล่ะคะ พี่จะปล่อยให้เขามาวุ่นวายแบบนี้หรอ อืม พี่ก็คิดมากเรื่องนี้อยู่ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้เลย อลินดาตอบไปตามตรง เรื่องของอธิตานั้นไม่น่าห่วง หากเจ้าตัวจงเกลียดจงชังเธอจริง คงจะไล่ตะเพิด ไม่ยอมให้ตามตื้ออย่างทุกวันนี้แน่ ที่น่ากังวลจึงเป็นเรื่องของมุกตาภามากกว่า เธอเคยคิดจะปฏิเสธพี่สาวคนนี้ไปตรงๆ แต่ก็เห็นว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกล จึงไม่อยากทำร้ายความรู้สึกอีกฝ่ายถึงขั้นนั้น แต่หากจะปล่อยให้ทุกอย่างยืดเยื้อ ก็คงไม่เป็นผลดีต่อใครอีก ทำไมพี่ไอรินไม่บอกยายคุณมุกไปตรงๆเลยล่ะคะ ปิงปองเสนอทางเลือก พี่ก็อยากพูดตรงๆแบบนั้นแหละ แต่ก็กลัวว่าจะทำร้ายจิตใจกันเกินไป ยิ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันด้วย อย่าว่าปิงเสือกเลยค่ะ แต่ถ้ายายคุณมุกนั่นโผล่มาเวลาเดียวกับพี่ต้นข้าวอีกแล้วก็ อันนี้น่ะ ยิ่งกว่าปัญหาระดับชาติอีกนะคะ อลินดาจินตนาการตามที่ปิงปองพูด แล้วก็ต้องกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอไป เมื่อรู้สึกเสียวสันหลังยังบอกไม่ถูก ยิ่งอยู่ๆเสียงประตูร้านก็ดังขึ้น เพราะมีใครบางคนผลักเข้ามา เธอก็เผลอตกใจจนสะดุ้งโหยง น้องไอรินคะ พี่มุก เอ่อ สวัสดีค่ะ มุกตาพาตรงเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้ม แต่ลินดาทำท่าทีเลิกลัก เธอเคยยินดีเมื่อได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับพี่สาวร้านข้างๆคนนี้ แต่นับวันบรรยากาศระหว่างเธอและมุกตาภาก็ยิ่งอึดอัด หัวข้อสนทนาก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นเรื่องที่น่าหนักใจทั้งสิ้น ไม่ใช่การถามไถ่ทุกข์สุขเช่นเดิม ไม่ได้เจอน้องไอรินตั้งหลายวันน่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะพี่มุก เอ่อ เราหลบไปคุยกันตรงนั้นดีไหมคะ ถึงไม่อยากใช้เวลาอยู่กับมุกตาพานานนัก แต่อลินดาคิดว่าคงไม่เหมาะสม หากจะยืนจับกลุ่มกันอยู่หลังเคาน์เตอร์อย่างนี้ จึงชวนอีกฝ่ายไปนั่งที่โซฟาด้านมุมร้าน ซึ่งเป็นส่วนพักผ่อนสำหรับพนักงาน เมื่อวานพี่แวะมาหาน้องไอรินด้วยนะคะ แต่เห็นคุณขวัญบอกว่าน้องไอรินไปทำธุระกับคุณแม่ อ๋อ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ไอรินยุ่งๆ บางวันก็เลยไม่ได้เข้ามาที่ร้าน แย่จังเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ พี่คงคิดถึงแย่ อลินดายิ้มเจือน เมื่ออีกฝ่ายใช้คำพูดชวนให้รู้สึกอึดอัด เธออยากชี้แจงไปตรงๆ ว่าไม่เคยรู้สึกกับหล่อนเกินคำว่าพี่น้อง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นพูดมันอย่างไร น้องไอรินพอจะมีเวลาว่างไหมคะ พี่อยากคุยเรื่องสำคัญด้วยสักเดี๋ยว พอดีไอรินกำลังเคลียร์ออเดอร์ที่มีปัญหาให้ลูกค้าอยู่นะคะ ต้องรีบจัดการให้เสร็จก่อนปิดร้าน ไว้เราค่อยคุยกันโอกาสหน้าได้ไหมคะ อลินดาโกหกคำโต แต่เหมือนว่าความตั้งใจของพี่สาวร้านข้างๆ จะไม่สั่นคลอนสักนิด แล้วถ้าเป็นตอนปิดร้านล่ะคะ ถ้าน้องไอรินมีเวลา เรานัดคุยกันที่ร้านพี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ชงอะไรอร่อยๆให้กิน ขอโทษนะคะพี่มุก แต่ไอรินตั้งใจว่าวันนี้จะรีบกลับบ้านนะคะ พอดีคุณแม่ไม่ค่อยสบาย อลินดาแซงเอ่ยเสียงอ่อน แต่อีกฝ่ายกลับหรี่ตามองคล้ายจับผิด เธอโกหกได้แย่ ข้อนี้รู้ตัวดีอยู่แล้ว ทว่าไม่คิดจริงๆ ว่าพี่สาวที่เคยนับถือ จะกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมชวนอึดอัดได้ถึงขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าน้องไอรินอยากหลบหน้าพี่หรอคะ ไอรินจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะคะ ก็ไม่รู้สิคะ ช่วงนี้น้องไอรินทำเหมือนไม่อยากคุยกับพี่เลย ถึงไม่อยากคิดมาก แต่เจอแบบนี้บ่อยเข้ามันก็ท้อเหมือนกันนะคะ ขอโทษค่ะพี่มุก แต่ไอรินไม่สะดวกจริงๆ มุกตาพาเม้มปากแน่น อุตส่าห์ตัดพ้อถึงเพียงนั้น แต่อลินดาก็ยังยืนยันหลังชนฝา เธอไม่รู้ว่าเหตุผลที่คนน้องเอื้อนเอ่ย เป็นเรื่องจริงหรือแค่ข้ออ้าง ทว่าผลลัพธ์คือเธอต้องเป็นฝ่ายจำใจยอมเหมือนทุกครั้ง งั้นก็ได้ค่ะ ไว้พี่จะมาใหม่วันหลัง คล้อยหลังพี่สาวร้านข้างๆที่เดินหุนหันออกไป สีหน้าวุ่นวายใจของอลินดาก็ค่อยๆผ่อนคลายลง ถึงจะไม่สบายใจที่ตัวเองต้องพูดโกหกอย่างนี้ แต่การถอยห่างไปทีละน้อย อาจเป็นคำปฏิเสธที่นุ่มนวลที่สุดก็ได้ ถ้าจะหงอยเป็นลูกหมาขนาดนี้ ไม่วิ่งตามไปง้อเลยล่ะ ต้นข้าว อธิตาโผล่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว จนอลินดาหน้าเหวอ หล่อนใช้คำพูดราวกับว่าเฝ้าดูอยู่นานแล้ว เพียงแค่รอจังหวะปรากฏตัวเท่านั้น ต้นข้าวมาตั้งแต่ตอนไหน ตอนที่ไอรินกำลังคุยกับยายหอยมุกนั่นไง ทำไมไม่ได้สนใจว่าใครจะไปจะมาเลยเหรอ โฟกัสแค่คนตรงหน้าอย่างเดียวเลยสิ พอถูกค่อนแคะอย่างนั้น อลินดาก็หน้าหดเหลือสองนิ้ว อันที่จริงอธิตาเข้ามาในร้านได้หลายนาทีแล้ว แต่เธออยากรู้ว่าคนที่เคยบอกชอบกัน จะจัดการกับเรื่องของมุกตาพาอย่างไร จึงขอให้พนักงานทั้งสามแซงทำเป็นไม่เห็น จากนั้นเธอก็แอบไปหลบอยู่อีกด้าน มันก็ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย แต่ไอรินไม่เคยโกหกอ่ะ พอพูดไปแล้วมันก็รู้สึกไม่ค่อยดี ทำไม กลัวบาป กลัวโป๊ะตั้งหาก ไอรินโกหกเนียนที่ไหน เฮ้อ อธิตาถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่าย เธอได้ยินสิ่งที่อลินดาคุยกับมุกตาพาแล้ว แม้ไม่ค่อยพอใจนัก ที่เพื่อนในวัยเด็กยังปล่อยให้มันคาราคาซัง แทนที่จะจัดการให้เด็ดขาด แต่กับคนที่มีนิสัยประนีประนอมอย่างอลินดา ได้เท่านี้ก็คงดีถมไปแล้ว ต้นข้าวอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ นี่ไอรินพยายามเต็มที่แล้วนะ เต็มที่แล้วแต่ได้แค่นี้ โธ่ต้นข้าวอ่ะ เราเข้าไปคุยกันในห้องดีกว่า ถ้าจะต้มยำทำแกงอะไร ไอรินยอมหมดเลย คนที่อยู่ๆก็ตกเป็นจำเลย โอดครวญตาละห้อย แต่พออธิตายอมเดินตามเข้าไปในห้อง ก็รีบล็อกประตู ก่อนจะพาตัวเองมานั่งกระแซะกันอยู่ข้างๆบนโซฟา ดูระริกระรี ผิดกับก่อนหน้านี้ลิบลับ ไอดินไปทำงานต่อก็ได้นะ ต้นข้าวจะนั่งเล่นอยู่นี่แหละ อธิตาแวะมาที่นี่ เพราะอยากเจอหน้าเพื่อนในวัยเด็กเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้อีกฝ่ายมาคอยเอาอกเอาใจ จนพลอยเสียการเสียงาน ไอดินไม่มีงานสำคัญอะไรที่ต้องทำแล้วล่ะ โม้หรือเปล่า จะอู้ใช่ไหม โธ่ ต้นข้าวอย่าลืมสิว่าไอดินมาทำงานคนแรกทุกวัน นี่ขยันกว่าใครเพื่อนแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ทำอะไร หรือหายใจทิ้ง ไอดินกำลังเช็คคอมเมนต์จากไลฟ์คราวก่อนน่ะ ก็เก็บข้อมูลดูว่าลูกค้าเขาสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า พอพูดเรื่องนี้ อธิตาก็พลอยนึกถึงเรื่องหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อน เธอเคยส่งข้อความให้อลินดาผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทว่ามันไม่เคยถูกเปิดอ่าน ซึ่งเป็นผลจากความคิดเห็นด้านลบ และข้อความคุกคาม ที่อลินดาได้รับอยู่เนืองๆ ทำให้เจ้าตัวหลีกเลี่ยงการโต้ตอบด้วยตนเอง เธอจึงอยากรู้ว่าในปัจจุบันยังมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอยู่หรือไม่ ตอนนี้ไอดินยังเจอคอมเมนต์แย่ๆอยู่อีกหรือเปล่า คอมเมนต์แย่ๆหรอ ก็พอมีนะ แต่ไอดินไม่ได้สนใจหรอก แล้วไม่คิดจะทำอะไรเลยจริงดิ ก็ไอดินไม่รู้จะทำยังไงนี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนู้นก็คงมีนอยบ้าง แต่ตอนนี้ไอดินทำใจได้แล้ว เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเจอน่ะ อลินดาตอบอย่างไม่ใส่ใจนัก ต่างจากคนถามที่ขมวดคิ้วมุ่น บ้าแล้วไอดิน การก่อกวนหรือคุกคามคนอื่น มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ ถึงจะเป็นแค่คนในเน็ตก็เถอะ ไอดินรู้ แต่ก็ต้องปล่อยวางแหละ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่มันเกินขอบเขตไป ไอดินจะจัดการให้เด็ดขาดเลย อืม ถ้ามีอะไรให้ต้นข้าวช่วยก็บอกแล้วกัน ขอบใจนะ อลินดายิ้มกรุ้มกริ่ม จริงอยู่ว่าในอดีตปัญหานี้เคยสร้างรอยแผลไว้ให้ จนเธอไม่กล้าแตะต้องโซเชียลมีเดียไปช่วงหนึ่ง แต่กับอาชีพค้าขายอย่างนี้ จะให้หลีกเลี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์คงยาก เมื่อวัยวุฒิและประสบการณ์เพิ่มขึ้น เธอก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีรับมือกับมัน จนตอนนี้แทบไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้ว ยิ่งรู้ว่าเพื่อนในวัยเด็กเป็นห่วงกัน ก็ยิ่งไม่ต้องกังวลเข้าไปใหญ่ นอกจากคอมเมนต์คุกคามแล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า มีคนทักมาจีบไหม โอ๊ย แม่ค้าสวยขนาดนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วไหม ถามจริง อธิตาหรี่ตาถาม ล้อเล่น พี่ขวัญกับคุณแม่ช่วยดูเรื่องนี้อยู่ ไม่ต้องห่วงหรอกแน่ ต้นข้าวนั่นแหละ วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนเรื่องหรือไง ไอรินถามเพราะเป็นห่วงต่างหาก อย่ามองกันในแง่ร้ายสิ อธิตาชำเลืองมองคนพูดด้วยหางตา แต่ก็ยอมตอบคำถาม ก็เรื่อยๆ จะมีก็แต่บอสนั่นแหละ นับวันก็ยิ่งบ่นเก่ง เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็หยิบมาเป็นประเด็นหมด แล้วต้นข้าวทำยังไง ไปสวบเขาคืนเลยไหม โอ๊ย สวบอะไรล่ะ นี่ยังไม่ผ่านประเมินเลยนะ อธิตาบ่นเสียงสูง ต่อให้วิ่งตามงานก็ไม่เหนื่อยเท่าวิ่งตามอารมณ์คน ตอนแรกๆ เธอก็หลงคิดว่าเป็นตัวเองที่ยังไม่เก่งพอ จึงไม่อาจรับมือกับความต้องการของเจ้านายได้ แต่พอเวลาผ่านไปสักระยะ จึงรู้ว่ามันเป็นแค่นิสัยส่วนแย่ๆ ที่เพิ่งเผยธาตุแท้ออกมาเท่านั้น อืม จะว่าไปตอนนี้ต้นข้าวก็คืนดีกับคุณลุงแล้วนี่ ถ้าบอสงี่เง่าขนาดนั้น ไม่สนใจย้ายไปทำงานที่คุณลุงเขาเลือกไว้ให้เหรอ ไม่รู้สิ ต้นข้าวก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย จริงๆไอรินก็ว่าน่าสนใจนะ เป็นบริษัทใหญ่น่าดูเลยนี่ เท่าที่เคยฟังการันพูดผ่านๆ งานที่เขาเลือกไว้ให้ค่อนข้างตรงกับสายเรียนของอธิตา และให้ค่าตอบแทนสูงพอสมควร แต่บริษัทที่เธอทำอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้น หากพิจารณาจากระยะทางที่ใกล้บ้าน เดินทางสะดวก ก็พอจะมองข้ามความเจ้ากี้เจ้าการของเจ้านายไปได้ อยากให้ต้นข้าวไปทำงานไกลๆ จะได้ไม่โผล่มาขัดจังหวะตอนที่ไอรินสวีทกับยายหอยมุกละสิ เอ้า อยู่ดีๆก็โดนอีกแล้ว พี่มุกจะมาสำคัญกว่าต้นข้าวได้ไง ไม่รู้ เห็นห่วงความรู้สึกกันเหลือเกิน พอพูดเรื่องนี้ อธิตาก็เริ่มไม่สบอารมณ์ขึ้นมานิดๆ ถึงเธอจะรักอลินดา และเริ่มพ่ายแพ้ต่อความจริงใจที่เจ้าตัวพิสูจน์ให้เห็น แต่เธอไม่อยากขยับความสัมพันธ์ให้เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมเตียง โดยที่ยังมีเรื่องของมุกตาภาคาราคาซังอยู่ โถต้นข้าวคนสวย ไอดินไม่ได้ห่วงพี่มุกแบบนั้นสักหน่อย ก็แค่เห็นว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกล เลยไม่อยากแตกหักด้วย ถ้าค่อยๆถอยห่างออกมา พี่เขาก็น่าจะถอดใจไปเองนั่นแหละ เชื่อได้ไหมเนี่ย เผื่อแอบไปมีโลกสองใบสามใบจะทำยังไง ไอดินไม่ทำอย่างนั้นหรอก ไอดินชอบต้นข้าวคนเดียว อธิตากำลังจะพูดสวนออกไปว่าขี้โม้ แต่พอถูกอลินดาช้อนรั้งเอวเธอไปกอดไว้ คำพูดนั้นก็ถูกกลืนลงคอไป ขอโทษที่ไอรินยังจัดการเรื่องพี่มุกไม่ได้นะ แต่ไอรินสัญญาว่าจะไม่มีทางทำให้ต้นข้าวเสียใจแน่นอน ต้นข้าวเชื่อใจไอรินนะ คำพูดหนักแน่นของคนที่เคยบอกชอบกันเอาไว้ ทำให้หัวใจของคนฟังสั่นไหว จนใบหน้าแดงระเรื่อ แต่ก็ยังฟอร์มจัด ทำไม่ได้อย่างที่พูดละกัน ได้แน่นอนอยู่แล้ว ระหว่างนี้ถ้าต้นข้าวหึงก็ทนหน่อยนะ ใครหึง พูดให้มันดีๆนะ อธิตาเถียงเสียงสูง พลางแง้มมือปลาหมึกที่เริ่มลวนลามไปตามเอวคอด ไอ้หน้าซื่อๆตาใสแป๋วนี่แหละ ร้ายกาจนัก ชอบพูดจาหาเรื่องให้โมโหก็แย่แล้ว เอะอะก็จับนู่นนิดจับนี่หน่อยอยู่ตลอด เผลอเป็นไม่ได้ จะว่าไปเราสองคนก็ไม่ได้กินกันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ อลินดาเหมือนจะพูดลอยๆ แต่มือไม้กลับอยู่ไม่สุข ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เราทั้งคู่ต่างคนต่างยุ่ง มากที่สุดจึงเป็นการจุ่มพิษในรถยนต์เมื่อคืนนี้เท่านั้น ส่วนเรื่องอย่างว่าถูกพักเอาไว้ หมกมุ่นจริง ทำไงได้ล่ะ พออยู่ใกล้ๆไม่มีคนสวยแล้ว ไอรินควบคุมตัวเองไม่ได้ทุกที ต้นข้าวไม่ให้ทำหรอก ที่จริงอธิตาก็รู้สึกวูบวาบกับสัมผัสของอีกฝ่ายอยู่ไม่น้อย แต่หากจะชวนกันโต้งๆอย่างนี้ ไม่ให้เล่นตัวเลยคงไม่ได้ เอ้า ทำไมล่ะ ก็ที่นี่มันห้องทำงาน ไอรินจะมาคิดเรื่องลามกได้ไง ไอรินล็อกประตูแล้ว กล้องวงจรปิดก็ไม่มี ลับตาคนสุดๆ อย่าบอกนะ ว่าไอรินจะทำที่นี่ อลินดาไม่ตอบ แต่กลับยิ้มกรุ้มกริ่ม ก่อนจะฝังจมูกลงบนคอขาวของอีกฝ่าย โดยไม่ปล่อยให้ตั้งตัว อธิตาตาโตด้วยความตกใจ เพราะคิดไม่ถึงว่าเพื่อนในวัยเด็กจะทำตรงนี้จริงๆ แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดำเนินไป จนถึงจุดที่หยุดไว้ไม่ได้ เธอก็หยิกเอวคนหื่นกาม จนเจ้าตัวร้องรั่น โอ๊ย เจ็บนะต้นข้าว อลินดานั่งตัวงอเพราะความเจ็บ พลางใช้มือลูบบริเวณที่ถูกหยิกป้อยๆ พอสบโอกาส คนที่เกือบตกเป็นเบี้ยล่าง ก็รีบดีดตัวถอยห่าง และจัดเสื้อผ้าที่ยับยุยี่ให้อยู่ในสภาพเดิม ต้นข้าวทำร้ายร่างกายไอรินอยู่เรื่อยเลย สมน้ำหน้า ลามกไม่เลือกที่ แม้ปากจะพูดเช่นนั้น แต่อารมณ์ปรารถนาที่ถูกปลุกขึ้นมา ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในความรู้สึก อธิตาเว้นระยะห่างจากอีกฝ่ายประมาณหนึ่ง เพื่อสงบสติอารมณ์ของตัวเอง จนกระทั่งใกล้ได้เวลาปิดร้านเต็มที อลินดาจึงชวนเธอกลับ ต้นข้าวรอไอรินด้วยสิ อลินดาฝากฝังให้เพียงขวัญช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในร้านต่อ แต่ระหว่างนั้นอธิตาก็เดินดุ่มๆออกไปหน้าร้าน โดยไม่รอกันสักนิด ก็รีบตามมาสิ ก็รีบอยู่เนี่ย คนถูกเร่งบ่นเสียงอ่อน แต่ก็เดินตามมาจนทัน อลินดาตั้งใจว่าจะกลับบ้าน โดยไม่รบเร้าเรื่องก่อนหน้านี้อีก แต่เมื่อเห็นท่าทางขวยเขินของอีกฝ่าย อารมณ์ปรารถนาที่เริ่มสงบลงไปบ้างแล้ว กลับประทุขึ้นมาอีก คืนนี้ต้นข้าวไปค้างที่บ้านไอรินไหม ไปทำไม อธิตาถามโดยไม่มองหน้า ก็ไปต่อจากเมื่อกี้ไง เราไม่ได้มีเซ็กกันมาหลายวันแล้วนะ พูดอะไรน่ะ ถ้ามีคนมาได้ยินเข้าจะทำยังไง อธิตาขมวดคิ้ว เธอทั้งคู่ยังอยู่หน้าร้านแท้ๆ ถึงไม่มีใครเดินสวนไปสวนมาในตอนนี้ แต่ก็ใช่ว่าจะลับตาคนถึงขั้นพูดเรื่องอย่างว่าออกมาได้ ไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอก ไอรินก็ปากพล่อยตลอดนั่นแหละ ขอโทษ อย่าดุไอรินสิ ตกลงไปต่อกันนะ พอถูกเว้าวอนด้วยแววตาเชิญชวนเช่นนั้น จากที่ตั้งใจไว้ในตอนแรกว่าจะปล่อยให้อลินดาอดอยากปากแห้งเสียบ้าง แต่ไปไปมามาอธิตาก็เป็นฝ่ายที่หักห้ามใจไว้ไม่อยู่เสียเอง งั้นก็ขึ้นรถสักทีสิ ถ้าดึกต้นข้าวจะไม่ให้ทำนะ โอเคเลย มุกตาพามองตามหญิงสาวทั้งสองคนที่ก้าวขึ้นรถและขับออกไปด้วยความรู้สึกช็อกจนมือไม้สั่นไปหมด เธอกำลังดูความเรียบร้อยบริเวณโซนหน้าร้านเพราะใกล้ได้เวลาปิดร้านเต็มทีแล้ว แต่พอเห็นน้องสาวร้านข้างๆและหญิงสาวผมทองที่เคยแนะนำว่าเป็นเพื่อนในวัยเด็กก้าวออกมาจากร้านด้วยกัน เธอจึงหลบอยู่มุมหนึ่ง ทว่าบทสนทนาของทั้งคู่ที่ลอยมาเข้าหูทำให้หัวใจสั่นสะท้านจนก้าวขาไม่ออก เหตุผลที่อธิตาพูดจาถากถาง ซ้ำยังเยาะเย้ยเธออยู่เสมอ และเหตุผลที่อลินดาเปลี่ยนไปจากเดิม แท้จริงแล้วมันเป็นเพราะทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทางกายกันอย่างลับๆ โดยเอาคำว่าเพื่อนมาบังหน้า